เมื่อมองดูที่ชิ้นงานศิลปะเราสามารถสังเกตได้ว่ามีองค์ประกอบกราฟิกบางอย่างที่มีและไม่มีการกำหนดเส้น stroke รวมอยู่ด้วย ตอนนี้มาเริ่มออกแบบเส้น stroke กันดีกว่าโดยใช้ปุ่มลัด A บนแป้นพิมพ์เพื่อเรียกใช้เครื่องมือ Selection Tool สำหรับเลือกงานศิลปะทั้งหมด จากนั้นไปที่แผงคุณสมบัติหากคุณไม่สามารถค้นหาแผงคุณสมบัติในพื้นที่ทำงานของคุณ ก็ให้ทำการเปิดใช้งานโดยเลือกเมนูหน้าต่าง จากนั้นเลือกคุณสมบัติ ที่นี่คุณจะพบส่วนของลักษณะที่ปรากฏหรือ Appearance และที่ส่วนนี้ก็จะมีส่วนของการเติม fill และ stroke ตอนนี้มาดูรายละเอียดของ stroke กันโดยคลิกที่ไอคอน stroke เพื่อกำหนดสีให้กับ stroke ของคุณ หากคุณไม่ต้องการส่วนของ stroke ก็ให้เลือกที่ไม่มีซึ่งเป็นไอคอนรูปสี่เหลี่ยมสีขาวที่มีเส้นสีแดงตัดขวาง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ผมจะเลือกแบบใส่สีโดยจะเลือกใส่สีดำ และผมจะปรับแต่งสไตล์เข้าไปให้กับ stroke ด้วย โดยคลิกหนึ่งครั้งที่คำว่า stroke เพื่อเข้าถึงตัวเลือกของ stroke คุณสามารถเลือกปรับขนาดของเส้น stroke โดยผมจะเลือกที่ หก และจากแผงควบคุมนี้คุณก็สามารถที่จะปรับแต่งในส่วนของ Cap Corner และ Align Stroke นั่นคือส่วนของฝามุมและรูปร่างของแต่ละมุม โดยผมจะเลือกฝาและมุมเป็นแบบที่สอง เพื่อให้ stroke ดูเนียนขึ้น จากนั้นผมก็จะตัดสินใจว่าจะเลือกการวางเส้นขีดไว้ตรงกลาง ด้านในหรือด้านนอกเส้น stroke ดี ซึ่งผมจะจะเลือกวางไว้ที่ข้างใน และเมื่อปรับตั้งค่าให้กับเส้น stroke เสร็จแล้ว ก็เพียงคลิกออกไป เพื่อยอมรับการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เราก็ได้เติมสีเกือบจะเสร็จแล้ว และจะไปเติมสีส่วนที่เหลือเพื่อระบายสีท้องฟ้าในวีดีโอถัดไป